วันนี้เราจะมา ลักดูหลังครัวนะคะ หลังครัวจริงๆ หลังพ่อครัวที่เป็นแป้นๆอย่างนี้นะคะ นี่ วันนี้ โอ้ เมนูเส้นผัดหมี่ซั่วแน่นอน
ครับผมอ่ะซั่วแต่ว่าผมขอใส่น้ำราดหน้านะครับโอ้
อืม โอ้โห
เส้นนุ่มแล้วปิดแก๊ส
อืม
นะนะฮะ ตอนนี้ได้เส้นแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาเส้นไปล้างก่อนนะครับ
นี่นะคะ มีซั่วมีเหลืองนะคะ
ครับเอาเส้นไปล้างก่อนนะครับพี่น้อง
อืม
แอล อาร์
นี่ เครื่องคงเครื่องครัวนี่คือ รอเตรียมพร้อมอยู่นี่แล้วนะคะเออ เห็นบอกว่าว่าจะทำราดหน้านะคะ นี่ นี่ไง อันนี้แป้งราดหน้านะคะ ผสมไว้นี่เรียบร้อยแล้ว นี่ อ่า ราดหน้านะคะ แล้วตอนนี้พ่อครัวกำลัง ล้างเส้นอยู่นะคะ ทำเองคนเดียวแต๊ๆเลยนะคะวันนี้ แล้วก็กระทะก็มีใบเดียวนะคะ ก็ต้องใช้ ล้างก่อนแล้วก็ใช้กระทะ อันเดิมนะคะ นี่รอกันไปก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนแก๊สแล้ว นี่ เป็นแก๊สหัวฟู่นะคะ แก๊สหัวฟู่นี่ก็คือ ที่พ่อค้าแม่ค้าเปิ้นใจในการ ทำกับข้าวขายลูกค้านะคะ เขาใช้ อินฟราเรดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันบ่ทันใจเขานะคะ ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นแก๊สหัวฟู่แบบนี้นะคะ
เอานะครับอ่ะ ทุกคนพร้อมไหมนะครับเอาทุกคนพร้อมไหมนะครับไอ้โจ๊กพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหรือยังนะครับสำหรับการทำน้ำราดหน้านะครับซึ่งน้ำราดหน้านี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมต้องขอต้องขอให้เครดิตนะครับช่องพี่กุณนารีรัตน์นะครับผมที่บอกสูตรเด็ดให้ไอ้โจ๊กครับสำหรับการทำตัวของน้ำราดหน้าวันนี้นะครับเพื่อน
อือฮึ อื ม
เป็นสูตรนะครับผมอ่ะเพิ่งมีสูตรแต้จิ๋วสูตรจีนแคะนะครับแต่ไอ้โจ๊กนี่
อ๋อมาเหมือนกันกะ
สูตรแคะอย่างเดียว
อ๋อคนแคะ
นะเพราะว่าเป็นตัวสูงบัดได้นะครับเพื่อนอ้าวอันดับแรกนะครับเราก็ใส่น้ำเข้าไปนะจ๊ะนี่สำหรับสองเสิร์ฟนะครับเพื่อนอ่าสำหรับสองเสิร์ฟน้ำก็จะไม่ต้องข้นนักนะครับอ้าว
อืม
ทีนี้จะทำอะไรกับชีวิตต่อไปนะครับเราก็จะใส่เกลือเม็ดนะครับเพื่อนอ้าวใส่เกลือเม็ดจ้านะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เนียนแบบก็ทุกสิ่งเลยนะเนี่ย
อ่า
น่า
วัตถุดิบมีเหมือนป้าทุกสิ่งเลยในการทำราน้ำราด
มีบางอย่างเหมือนนะครับมีบางอย่างเหมือนนะครับอ่าใส่เกลือไปนะครับอ่าไอ้โจ๊กกะว่าประมาณสองเม็ดแต่ว่าเกลือเม็ดแต่ละคนนี่ความอ้วนความใหญ่ก็เท่ากันนะครับอ่าจากนั้นแล้วนะครับผมเราก็ทำการนะครับเปิดแก๊สนะฮะ
อ่า อืม โอ้
นะครับอ่าวันนี้ดูตั้งเนี่ยหินนะครับ
อืม
อันอย่างคือดูตั้งดูตั้งหมายถึงว่า สะดวกโยธิน
อืม
นี่ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับเลยเรียกว่าดูตั้งนะครับตอนนี้รอให้น้ำเดือดนะครับเพื่อนๆวันนี้สูตรที่ต้องบอกก่อนนะครับว่า low ไขมันไขมันต่ำมากนะฮะ
โล
low cholesterol อ่านี่นะฮะ
อื ม
นี่นะครับตอนนี้นะครับ อ่า รอให้น้ำมันเดือดสักหน่อยนะครับตอนนี้เราก็จะใส่ตัวนี้นี่คืออะไรนะครับนี่คือเต้าเจี้ยวนะครับเดี๋ยวตอนนี้รอมันลงไป
อืม ค่ะ ฮัลโหลดีโตโดนะคะอ่า
Hello นะครับ อ่าวันนี้ทำอ่า
ลองทำโนซีนะอ่า
<laughs> Thank you so much ผมอ่าลองทำนะผม I miss you นะครับผม this this now อ่า cooking Thai noodle gravy
โอ
อ่านะครับโอ้หมูไหนเนี่ยอุ้ย gravy หมู
้ อ่า Thai noodle gravy อ่า in Thai call อ่า
ราดหน้า
ราดหน้าอ่า
อ่า นี่นะครับผมนี่ก็คือน้ำเดือดแล้วนะครับผม put the salt เข้าไปนะครับและนี่ก็คือ salt มักครับผม soybean นะฮะเต้าเจี้ยวนะครับ เอาใส่เข้าไปนะครับเต้าเจี้ยวนะครับผมนี่ แล้วเราก็คนนะครับเพื่อนๆอ้าว จากนั้นนะฮะ ใส่น้ำตาลเข้าไป นะครับ นี่น้ำตาลนะครับ โชว์อ้าวนี่นะครับ และนี่ก็คือ fermented pork นะครับ
อือหือ
หมูหมัก นะครับใส่หมูหมักที่หมักตะกี้นะครับไข่ดูต้นไลฟ์นะฮะเอาใส่หมูหมักเข้าไปนะครับ แล้วก็ กลนๆให้หมูสุกเลยนะครับเพื่อนอ่ะหมูหมักนี่นะครับก็จะมีตัวของซอสหอยนางรม
อืม
ซีอิ๊วขาว
อืม
ซอสฝาเขียวแล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับนี่จะทำให้ตัวเนื้อหมูมีความนุ่มนะ soft
อือฮะ อือฮะ อืม
soft power รู้สึกว่าน้ำน้อยไปนะครับน้ำน้อยเติมได้นะครับเพื่อน
ค่ะ
เพราะว่าสองเสิร์ฟนะ
อ่า
นี่นะครับน้ำน้อยเติมได้นะครับผมอ่ะ
อ่าสสวัสดีค่ะบ้านคุณวิตานะคะน้องวิตา
สวัสดีครับ
นะคะ อ่า
อ่านี่นะครับอ่าน้ำตอนนี้นะครับอ่าน้องมากับที่หลังนะครับมีน้ำมีเกลือเม็ดนะครับมีเต้าเจี้ยวนะครับแล้วก็มีน้ำตาลนะครับผมใส่หมูหมักไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอเดือดกันสักเล็กน้อยนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูนะครับอ่าหมูหมักนี่บอกว่าตันได้สูตรก่อนนะแต่แค่บอกทีหลังนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นความข้นของตัว
อืม อืม อ่า
น้ำราดหน้านะครับนี่ยังไม่ได้ใส่อย่างเพิ่มด้วยนะครับแต่รู้สึกว่าน้ำแห้งไปอยู่อ่านี่นะครับ
วันนี้เราจะอยู่กับเมนูราดหน้า
อือฮึ
บะหมี่จีนยูนานนะคะอ่า
จ้ะ อ่านะครับ กลกลกลเข้าไปนะครับอ้าวต่อไปยังไงต่อนะครับซอสที่มันติดอยู่ในที่หมูหมักเขานี่ครับก็เอามาล้างแล้วก็เทเข้าไปอย่างเก่านะครับนี่เป็นการประหยัดประหยัดทรัพยากรนะครับ อ่านี่นะครับผมปรุงรสนะครับผมเอาที่ชอบนะครับรสชาติที่ใช่นะครับใครชอบอย่างก็ใส่ไปนะครับแต่โจกชอบตัวของ
ค่ะ
อ่า ซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็ใส่ตัวของ นี่ซอสถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็คนต่อนะครับ
อืม
นี่เริ่มข้นนะครับ
น้ำ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวของอันนี้เตือนครับ อันนี้ที่จกที่แบบเจ๊มาจกอย่างเนอะไปที่คันนะครับ
จกไข่ <laughs>
ใส่ไข่ไก่เข้าไปนะครับเพื่อน
เออ
ใส่ไข่ไก่นี้ต้องใส่แล้วก็รีบเลยนะครับ รีบนะครับ รีบตี
อื
นี่นะครับเราจะได้ตัวของน้ำราดหน้าที่ข้นนะครับเพื่อนนี่ดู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 ความข้นดูความข้น
ม โอ
นี่นะค้รับ แล้วเราใส่อะไรอีกนะครับ นี่แป้งข้าวโพดนะครับ ผสมน้ำนะครับ ใส่ไปเลยชูแบบนี้อ้าวรีบคนนะครับรีบคนรีบคน อ้าวจบประโยคนะครับ full stop ด้วยการใส่ผักครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยจ้าสำหรับตัวของราดหน้านะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าสูตรนี้ข้นและอร่อยมากดูน้ำข้นดูน้ำข้นนี
อ่
โอ้ยปิดแก๊สนะครับอ่านะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู
ืมอุ้ยโอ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 ้ย อืม
ราดหน้าของเรานะครับ
ผักเขาอาจจะบหลากหลายนะคะมันมีแต่อันผักอ่าคะน้าเคียวอย่างเดียวนะคะเพราะว่ามีที่บ้าน
นี่ นี่นะครับนี่ดูความข้นดูความข้น
<laughs> เออ
อื ม นี่เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำใสธรรมดานะครับ มีน้ำข้นด้วยนะฮะ
ว้าว
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับเมนูราดหน้านะครับเพื่อนๆนี่ก็
อือฮึอืม
ลองไปทำกันเล่นๆดูได้นะครับ ผมวิธีจะกินเหรอนะครับ จะกินก็กินได้นะครับไม่ยากนะฮะ เรื่องกินนี่ขอบอก
อ่า
นะ
น้ำอาจจะเขียวอื้อหืออีกนะคะเพราะว่าอันผักมีอย่างเดียวเนาะเป็นผักเคลที่ทางปลูกไว้ที่บ้านนะคะอ่า
ย้ายไปนะเกะกะเหลือเกินนะครับครัวของคุณนี่มันอย่ามาแคบนะครับ ตามตัวของเจ้าของช่องนะครับ
อืม
เก็บของก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับวันนี้เรากินกับตัวเส้นบะหมี่เหลืองนะครับนี่นะครับบะหมี่จากตลาดยูนานนะครับ
อืม
คุณอย่ามาดูล้นร้อนล้นร้อนล้นลุกล้นลุกดีลุกล้นมีที่ลุกนะครับ
พอหิวข้าวใช่ไหม
ถูกต้อง
<laughs>
ครับก็ใส่เส้นเข้าไปนี่นะครับ
อ่า
นี่ นี่นะฮะแล้วเราก็
อ่า
ตักน้ำเข้าไปนะครับ
อือหือ
เขาตักจีนเข้าไป
โอ้โห เหมือนปากกาขายเลยเนาะเออ
นี่นี่ นี่ ถ้าปอกกาแต่จะมากินพักนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูราดหน้านะครับเพื่อนจะมากินด้วยกันนะครับผมนี่นะครับนะครับนะครับ อ่ะนะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ใน live streaming นะครับเดี๋ยวต้องพอก่อนไม่มีขายอยู่ห้องนะครับอ้าว
อืม
โชว์ก่อนนะครับอ่ะนี่นะครับ
อ่า
สวัสดีพ่อนาคนะครับอ่าพี่สุสวัสดีนะครับอ่าคุณนาสวัสดีค่ะนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มากินด้วยกันนะครับนี่นะครับวันนี้นะครับเมนูราดหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะนี่
อืม อ่า อ่า ไปเดี๋ยวเราจะขออนุญาตกินราดหน้าก่อนนะคะราดหน้าบะหมี่จีนยูนานนะคะ ขอบคุณดีโตโดนะคะ thank you so much for watching my channel นะคะ แล้วก็คุณน้องวิตานะคะคุณแม่มานะคะ เป็นช่องของน้องวิตานะคะ
จ้า นะ
แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ครับอ้าวส่วนตรงนี้นะ